ฮะ
Hello Stranger สวัสดีพยานอันตราย สวัสดีพยานอันตราย
เดี๋ยว
Stranger แปลว่าอันตรายปะ
หัวใจติดดินส่งกางเกงยีนเก่า
เป็นไปที่ไหนนะ
ผิด ปิวใบไม้ที่ปิดผิดปิวใบไม้ เย้
ว้าว
ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะคะขอบคุณมากมาก
ทำไมคู่นี้กองเชียร์เยอะจังวะ
เปล่าหรอกหนูเข้ามาคุยดีไม่ทัน จริงอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอลเลอร์คนดองค่ะ
แป้งค่ะ
รูเบลเลอร์เธอค่ะ
ส่วนดิฉันนะคะลูโบ
อุ้ยเจ๊เหว
เจ๊เหว
เราไม่เจอกันมานานใช่ไหมหมายถึงแบบไม่ได้เล่นคู่กันมาสักพักไหม
โหนานมาก
เคยเล่นอะไรคู่กันมาบ้าง
ใครไอเนี่ยเสียง Google Translate อ่ะ
Google
อันนั้นคือล่าสุดเลยมั้ง
ใช่
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ ขอโทษนะคะนะคะ
สองคนนี้ดู Netflix ถูกไหมแป้งจะส่วนใหญ่จะชอบดูเกาหลีใน Netflix ดูผู้ชายเกาหลีใดๆ
ใช่ ไม่เถียง
มีดูอะไรใน Netflix บ้าง
ดูซีรีส์แต่เดือนหนึ่งดูแค่เรื่องเดียว
เพราะเวลามันน้อยส่วนใหญ่เวลาไปทำงานหมด
ใช่ใช่เวลาเราก็จะไม่มีพี่บายตอนเนี้ย ก็เลยแบบ
พักไหมอยากพักงานไหม ช่วงนี้มีเรื่องอะไรอัปเดตบ้าง
โห
โฮมทาวโฮมทาวชาชาชา
ยังไม่ดูเลย
ลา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 
ไม่ดู ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบดูหนังเท่าไหร่อ่ะพี่บาย
ซึ่งวันนี้เป็น challenge เกี่ยวกับหนังไทย ซีรีส์หรือละครไทยที่เอามาฉายใน Netflix
เกี่ยวกับไทยหมดเลยเนาะ
เป็นไทยทั้งหมด
รอดละรอดละ
กูไม่ได้อะดิ
สิ่งที่เราจะให้ทายกันคือชื่อภาษาอังกฤษ คือเราจะมีชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนั้นขึ้นให้ และให้แย่งกันตอบว่ามันคือภาษาไทยเรื่องไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคสำหรับกติกาเนาะก็คือเราจะเปิดสไลด์ให้จะขึ้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษของหนังละครหรือว่าซีรีส์ไทยเรื่องนั้นๆ ให้แย่งกันกดกระดิ่ง ใครกดได้ก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อนตอบว่ามันคือชื่อหนังซีรีส์หรือละครไทยเรื่องอะไร ถ้าตอบผิดสิทธิ์เป็นของอีกคนนึง ถ้าตอบผิดทั้งคู่พี่จะให้คำใบ้เพิ่ม มีสิทธิ์ตอบข้อละ 2คำตอบ ถ้ารอบ 2 ไม่มีใครตอบถูกข้อนั้นจะไม่มีใครได้คะแนน
โอเค
โอเคค่ะ
ช่วยกันปะ
ช่วยกัน
มึงมันมีกระดิ่งมันมีกระดิ่งมันมีกระดิ่ง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันทุกช่องทางด้วย แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้มีคอนเทนต์อื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้
ใช่ค่ะ รับรองว่านะคะอนาคตเราก็จะมี challenge ที่แปลกใหม่มากขึ้นอะไรที่ไม่ได้เห็นก็อาจจะได้เห็นนะคะ หลายๆอย่างถ่ายทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงแค่นั้นเอง
ถูก เฮ้ย My Girl
เรื่องมาดิ
ก็คือ My Girl วะ
ฮะ
อะไรครับพี่อีฟ
เหมือนรู้เลย
เอ้ยมันยังไงเดี๋ยวบอกมาซิ
My Girl
อุ้ยตายแล้ว My Girl
ไม่กำลังคิดว่าเราเรื่องอะไรจะ
ผู้หญิงของฉันไปเลย
อย่างนั้นไปเลยเคยดูไหมเรื่องนี้
ไม่มีนะไม่น่ามี
ไม่น่ามีเหรอ
ผิดครับ
ตอนแรกอะ My Girl อะที่ขึ้นมาไปแล้วคือ This should be alright This should be cry This should be cry
You never say goodbye.
อ่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
แนนโนไง
เออทำไมถึงตอบว่าแนน
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลยอ่ะเขาเต้นยังไงนะ
แนนโนะเนาะชื่อเรื่องว่าอะไรแนนโนะ
แนนโนเฉย
แนนโนะเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
อ่ะตอบอะไรไม่รู้อะรักที่หัวใจมีเธอ ไม่รู้ว่ามีชื่อเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า
มึงแต่งเอา
มึงแต่งเอา
ผิดครับผม
อันนี้คือตอบเลยตอบแบบว่าไม่มีความรู้
เออ
ตอบว่า
กูก็ไม่รู้
เด็กผู้หญิง
ผิดครับ
โอเคฟังคำใบ้นะฟังคำใบ้นะเป็นภาพยนตร์ GDH
GDH
ความหมายตรงตัวเลยจำนวนพยางค์เท่ากันกับภาษาไทย
แฟนฉันนี่แฟนฉัน GDH ป่ะ
อ๋อแฟนฉัน My Girl เด็กผู้หญิงของ
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
หนังเรื่องแฟนฉัน
เอ้ยใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อ่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นแฟน
โอ๊ย
ทำไมถึงคิดว่า
พี่จะแพลดแล้ว
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
เฮ้ย
ถามหน่อยอันนี้คือแบบวิเคราะห์จากชื่อที่เห็นหรือว่ามันเคยแบบอุ๊ยไปแบบผ่านหูผ่านตามา
ผ่านตาด้วย
My Girl ในหัวแป้งอะคือซีรีส์เกาหลีเรื่อง
เรื่องไงเกาหลีใช่ไหม
You never say goodbye.
ถูกต้องนะครับ
แฟนฉัน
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 ฉัน
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุ้นมากเลยอ่ะ
คุณจริง
Attack แปลว่าอันตรายเหรอ Attack แปลว่าอันตรายเหรอมันแปลว่าอะไรอ่ะ
รู้คุ้นๆว่ะ
ทำไมมันยากจังพอแปลมาเป็นไทยแล้วมันเป็นเรื่องอะไร
หัวใจ หัวใจ
ติดดิน
สวมกางเกงยีนเก่า
Heart แปลว่าหัวใจ Heart แปลว่าหัวใจ
Heart เหรอ
อ่านว่าอะไรนะ
Heart
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
อะไรที่ทำใช่นะใหญ่หัวใจ
Heart attack ไง Heart attack ไงหัวใจวาวุ่นขึ้นมา
อะไรนะอ่านว่าอะไรนะ
Heart attack
ใช่มึงใช่จริงจริงอ่ะเฉลย
อ่ะ
ผิด
เอ้า
เห็นไหมไม่ใช่
ใช่มึงใช่จริง
เรามาตอบว่าของไม่ดีกว่า โยน
โยนไม่ได้
ได้หัวใจติดดินส่งกางเกงยีนเก่า
นี่ว่ามันเป็นต่อสู้หนูมันมีการฟาดฟันตบตบตีตี
เออใช่แน่ๆเลย
อ่ะ GTH ไปสักเรื่อง
กระเช้าสีดากระเช้าสีดา
รักนี้หัวใจมีเธอ
ไม่ตอบไม่ได้
เอาง่ายๆบุพเพสันนิวาสไปเกี่ยวกับเรื่องความรักอุบัติเหตุที่แบบทะลุเข้าไป
นางเอกรถคว่ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผิดครับ
ถูกก็บ้าแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยถูกก็บ้าแล้ว
ค่ะพิภพใจเอ่ยค่ะพิภพใจเอ่ย
ผิดนะครับ
พี่แม็กตอบดิ
เมื่อกี้มึงพูดมาแล้วมันมีชื่อหนึ่งเข้ามาในหัวก็คือรักนี้หัวใจเราจอง
ผิดครับ
รักต้องสู้
ผิดนะครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็นหนังเนาะหนัง GDH ไม่ได้เก่ามาก Heart Attack จริงๆมันก็จะเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่มีคำว่าหัวใจ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษนี่นะไม่ได้ตรงกับชื่อของภาษาไทย
หนังอะไรที่เป็นโรค
อ่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ช่วยทำไม
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
ผิดครับ
เชี่ย
ไอ้คนหล่อลวง
โอ้ยนี่ว่าใช่นะ
ไม่ใช่
จริงๆ Love Attack แม้ว่าเขาจะหลอกลวงแต่ว่าหัวใจก็คือ Attack
มีพลังทำลายล้าง
ใช่
ไอ้คนหล่อลวงครับเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ฟรีแลนซ์
คิดเหมือนกัน
ห้ามป่วยห้ามนั่นแหละฟรีแลนซ์ที่มันห้ามสามห้ามอ่ะ
เฮ้ยตอบไม่ครบดิ
ห้ามป่วยห้ามรักห้ามชอบหมอห้ามป่วยห้ามรักห้ามชอบหมอ
แต่ว่าฟรีแลนซ์ห้ามห้ามห้ามอะไรอย่างงี้เนาะ
ห้ามสามห้าม
ตาเหลือกแล้ว
ตาเหลือกแล้ว
มีสิทธิ์เป็นไอ้นี่นะ
พูดสิ
ฟรีแลนซ์
ก็ฟรีแลนซ์ก็ฟรีแลนซ์ดิ
มันอาจจะเป็นอีกชื่อหนึ่งก็ได้ มันมีฟรีแลนซ์ที่เป็นคำไทยด้วยเนาะ
เออฝากไว้ในกายเธอ
ฝากไว้ในใจเธอ
ฝากไว้ในกายเธอทำไมถึงตอบว่าฝากไว้ในกายเธอ
มั่ว
ใส่รับจากบ้านเล็ก
เขาบอกว่าไม่เก่า
มึงจะตอบไหม
แต่รับจากบ้านเล็ก
บอกให้ตอบ
ทำไมพี่ถึง
เออทำไมถึงคิดวะมั่วเหรอ
มั่ว
ฟรีแลนซ์เอ้ยแต่มันก็ไม่เกี่ยวจริงแหละให้คิดก็คิดไม่ออก
ทำไมไม่เขียนฟรีแลนซ์ไปเลยอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
ฟรีแลนซ์ ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ทำไมเป็น Heart Attack วะทำไมไม่เป็นฟรีแลนซ์ไปเลย
โอ้ยแปลว่าอะไรวะทักทายแล้วนั่นแปลว่าอะไรอ่ะสตังค์เหรอสตังเกอร์เหรอสตังเกอร์เหรอ
เหมือนเคยเห็นเลยอ่ะ อ๋อแล้วมัน Stranger Things ใช่
ฮะ
Hello Stranger สวัสดีพยานอันตรายสวัสดีพยานอันตราย
เดี๋ยว
Stranger แปลว่าอันตรายปะ
ตอบเลย
เด็กใหม่ไป
ทำไมถึงตอบว่าเด็กใหม่
มัน hello ไงมันทักทาย
ผิดครับ
รู้จักทั้งคู่แหละเรื่องนี้พี่ว่าแป้งเคยดูด้วย
อุ้ยใบ้อะเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งใบ้ได้ไหมอ่ะ พี่จีอย่าเพิ่งใบ้หนูกดไปแล้วอ่ะ
Stranger แปลว่าอะไรวะ Stranger Things สิ่งลี้ลับ
เออลี้ลับปะ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีคนแปลกนี่หรอ
เฮ้ยเอาว่ะ
ถ้าไม่ถูกนะ
ไป
มึงด่ากูได้เลยกูด่าเลย
ไป
ร่างทรง Stranger มันคือแบบอันตรายสิ่งลี้ลับและให้หนูแบบว่า
ขอถามคำเดียวว่าร่างทรงเข้า Netflix แล้วเหรอ
มึงดูที่ไหนมา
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 มีคนเปิด
มันมาแล้ว ไม่ต้องไปละพี่ใบ
โอ้ย แม่เนี้ยเดี๋ยวพี่ใบแป้งคนเดียวนะ
โอเคได้
อ่ะกูรู้แล้ว
จริงเหรอ
ถ้าบอกสัญญาก่อนว่าจะตอบ
อ่ะสัญญา
โอเค อังกอร์ ถ้าบอกสัญญาก่อนว่าจะตอบ
อ่ะสัญญา
โอเค
นั่นแหละอ่ะกูตอบให้ก็ได้360อะไรนะ
365วันฉันรักเธอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตอบว่า
365วันฉันรักเธอ
ถูก
ไม่ต้องเฉลยได้จริงๆแล้ว
จริง
คนซื่อสัตย์จะได้เลยอ่ะไป
อังกอร์
ผิดครับผม
ไปเพิ่มเนาะก็คืออันนี้เป็นภาพยนตร์ และคำว่า stranger แปลว่าเอามือจับติ่งหูนะคะ คนแปลกหน้า stranger แปลว่าคนแปลกหน้า
กวนมันโฮปะ
ทำไมถึงตอบว่ากวนมุนโฮ
กวนมันโฮคือเรื่องอะไรวะ
ไม่ใช่มึง
กวนมึนโฮ
ทำไมถึงตอบว่ากวนมึนโฮ
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแย่ก็พอรักก็พอใจ
ไอ้นี่ไง
นึกออกตอบ
สวัสดีคนไม่รู้จักกวนมึนโฮ
เพราะในเรื่องเขาไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าแปลให้นางเลย
เอา
กวนมันโฮไม่ใช่เหรอวะ
ATM เขาเป็นคนแปลกหน้ากันปะแต่
แกล้งเป็นคนแปลกหน้า
นั่น
มึงตอบดิ
มึงกดแล้วอ่ะ
มึงยังไม่ตอบกูเลยว่าวิเคราะห์ยังไง
กวนมันโฮก่อน
กวนมันโฮเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ว่าแล้ว จับขาเรากูอยู่ใช่ไหมเร็วมาก
เป็นคนมีไหวพริบนะเราเนี่ย
อุ๊ยเอาดีๆก็อย่ามาเม้นด่านะว่าไม่ฉลาดอ่ะ
อุ้ย
กระเช้าว่าด่านะขอลองนะอย่ามาเม้นด่านะ
หน้าตบปากเหมือนกันนะ
จริง ไม่น่าแปลให้นาง เฮ้ยเรียนรู้เองดิ
ทำไมมึงต้องใช้กำลังอ่ะ
ใช้อะไร
หมดเหยื่อ
เฮ้ย
มันแปลว่าอะไรหนูไม่รู้เลย
มันรู้อ่ะ
มันแปลว่าอะไรหนูไม่รู้เลย
มันรู้อ่ะ
เอาอีกแล้ว ขอตอบบ้างนี่
โอ้ยรู้แล้วว่าใครจะขาวดำ
ยังเหลือตั้งหลายข้อ
ฝากไว้ในใจเธออย่าทิ้งไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวิญญาณนั่งตามติดหรืออะไรประมาณเนี้ย
ผิดครับ
เชี่ย
ไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูแปลไปแล้วไง
แปลว่าอะไรนะฝากไว้อย่างเงี้ยหรอ
อุ้ยตายแล้ว แปลว่าอะไรก่อนดีวะ
หนูไม่แปลให้แล้วตอนนี้ก็คิดอยู่ว่ามันเรื่องอะไรวะที่เป็นอันเนี้ย
ลีฟมันคือแบบ The Leaf มาจากเรื่อง How to ทิ้ง How to ทิ้ง
ทำไม
เพราะว่ามันมีคำว่า leave leave แปลว่าแบบทิ้งขว้างอะไรอย่างงี้ป่ะทิ้งไว้หรือแบบหรือว่ามีชีวิตมีสองอย่างที่อันมัน life อะไร
ผิดครับ
เฮ้ยนึกว่าถูกอ่ะเนี่ย
พี่ว่าเรื่องอ่ะตอบ
เรื่องคนจาง
ทำไมถึงตอบเลือดข้นคนจาง
อยาก ถาม
อ่ะ โอ้ยการหายใจแทบตาย
กระเจ้าสีดา เล่นเราเล่นความจำสั้นแต่รักฉันยาวแล้วกัน
ทำไมถึงตอบว่าเป็นความจำสั้นแต่รักฉันยาว
เพราะคำมันสั้นคำตอบมันน่าจะยาว
ผิดครับผม
อันนี้ไม่ใช่หนังเนาะแต่ว่าเป็นซีรีส์ คิดว่าทั้งคู่รู้จักคำว่า leaf ในที่นี้แปลว่าใบไม้หลายใบ
ไอ ใบไม้ที่ผิดปลิวใบไม้ที่ผิดปลิว
ใบไม้ที่ไหนนะ
ผิด ปลิวใบไม้ที่ ผิดปลิวใบไม้
ใบไม้มันก็ไม่อยู่เรื่องเดียวอ่ะใบไม้ที่ปิดปลิว
ใบไม้ที่ผิดปลิว โอ้ยท้อ
อันนี้รู้เธออาจจะไม่ได้ดูหนูว่าหนูก็ไม่ได้ดูดูแต่ cut scene ถ้าเป็นเรื่องที่หนูคิดนะ
ธิดาซาตานเนาะ
ใช่ใช่
ผิดปลิวใบไม้ที่ผิดปลิว
ไปนะ
The Leaf
ใบไม้ ใบไม้อะไร
ใบไม้ที่ปิดปลิว
ไป
ทำไมถึงคิดว่าเป็นใบไม้ที่ปลิดปลิว
ใช่ปะเนี่ยทำไมทุกคนรู้
ใบไม้ที่ผลัดพิว ใบไม้ที่ผิดปลิวไง
ใบไม้ที่ผิดปลิวเป็นคำตอบที่
พี่แม็ก
สิทธิ์เป็นของนุกนะจ๊ะ
ไม่อยากตอบเลยไม่ภูมิใจอ่ะ ตอบแล้วนะ ใบไม้ที่ปลิดปลิว
ใบไม้ที่
โอ๊ยเสียดายอ่ะ
ถูกต้องนะคะ
แต่แม็กกี้เก่งนะ แต่นางเก่งนะ
ใช่ถ้าพี่แม็กไม่มาลูกก็จะแบบหนังอะไรเกี่ยวกับใบไม้
ถูกต้องครับผม
พี่แบบไม่ควรไปนะจริงๆมันง่ายมาก
ไม่จริงๆแล้วกูไม่ควรมาคู่กับมึง
รู้เลยว่าแปลว่าใบไม้
อย่าพูด
ตั้งแต่ Stranger แล้วมึง
อะไรก่อน The Con
อันนี้ยาก
คอนขีด
แปลว่าอะไรอ่ะ
Hiatus The Con Hiatus
ตาย
He เป็น artist
เออว่า he artist ใช่ผู้ชายที่เป็นพระเอกอ่ะ
เขาเป็น artist
เป็นศิลปิน
หัวใจอะไรอ่ะหัวใจเติม ist
ไหนๆก็ไม่รู้แล้วรักฉุกใจในฉุกเฉินปะ
อุ้ย มันเลือกเอโบแลนภาษาอังกฤษอ่ะมันเลือกเอโบแลนภาษาอังกฤษอ่ะ
ผิดครับ
พอมีไกด์ปะ
ไม่มี My Girl ลุกยังไม่ได้เลยพี่เอาอะไร My Girl ลุกยังไม่ได้เลยพี่เอาอะไร
คนมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
มีความต่อเนื่อง
นี่เปล่าบุพเพสันนิวาสอะ แบบกลับมาเกิดอะหัวใจที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งเนี่ยเพราะว่าอีนั่นมันตายอะ
The Con มันเป็น feel แบบเกี่ยวกับร้องเพลงว่าคอนแบบคอนเสิร์ตเลย นี่ใช่หรอ artist อะพวกเนี้ยเฮียจิสอะไรอย่างเงี้ยคือศิลปิน
คือเรื่อง
พลิกดินสู่ดาวพลิกดินสู่ดาว
พลิกดินสู่ดาว
คอนที่แปลว่าอะไรคอนเสิร์ต
พี่น้องกัน
คอนที่แปลว่าอะไรคอนเสิร์ต
พี่น้องกัน
The Con มันเป็น feel แบบเกี่ยวกับร้องเพลงว่าคอนแบบคอนเสิร์ตเลย
เอานั่นแหละ ฝากไว้ในกายเธอ
ผิดครับ
มึงอาจจะตอบอะไรมียัง
ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
ที่คิดไว้ว่าคือ
ไก่เท้าสีดา ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
อุ้ยเขาว่าใช่
อีกแล้วมึงใช่ทุกเรื่องอ่ะ
ผิดครับผม
ตอบ
พลิกดินสู่ดาว
เยี่ยม
เพียงแค่มีเธอ ร่วมทาง กูได้แค่นี้เหมือนกัน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพลิกดินสู่ดาวนะ
ก็ The Con ไงเป็นเกี่ยวคอนเสิร์ต artist ศิลปินก็ The Con ไงเป็นเกี่ยวคอนเสิร์ต artist ศิลปิน
ขอลอกนะ บุพเพสันนิวาส
ว่ากระเช้าสีดา
ผิดครับ
ดันไม่เซอร์
ผิดนะคะ
โอ้ย
เรื่องนี้เนาะเป็นหนังเนาะ GDH อีกแล้ว เกือบทั้งเรื่องถ่ายทำที่ภาคอีสาน
พี่มาร์คมีเรื่องอะไรที่เป็นอีสาน
ไอ้คนหล่อลวง
ทำไมถึงตอบว่าเป็นไอ้คนหล่อลวง
ก็เห็นจำได้ว่าณเดชน์พูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลย
เออว่ะใช่
มันคิดออกแค่ไอ้คนหล่อลวง ไม่รู้ก็บอกภาคอีสานแล้วเหมือนเห็นแบบใบเฟิร์น
มาเล่นอยู่ไหน
อุ้ยตายตายอุ้ยตายตาย
เหมือนคนแก่001จริง
เหมือนป่ะ
ตอบไปก่อน
ตอบว่า
ไอ้คนหล่อลวงเหรอ
ไอ้คนหล่อลวงเป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องครับผม
ถูกต้องนะ มันเป็นการเล่นคำ The Con Artist แปลว่านักต้มตุ๋น
อ๋อเหรอ
แล้วก็เอาคำว่า heart มาเล่นเนี่ยมันอาจจะแบบนกนักต้มตุ๋นขโมยหัวใจฉันอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะครับ
ถูก
ใช่เหรอ
เกือบทั้งเรื่องเขาเล่าเรื่องอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะแล้วก็มีไปแบบขอนแก่น
In Family We Trust
เออป่ะ
โอ้ย
ไม่รู้
มีคำเดียวที่มันมีครอบครัวอยู่ในชื่อหนังอะ
รู้จักทั้งคู่
เนี่ยดูดิพอตอนแรกยังไม่ยอมกดพอกูมือไปปุ๊บแม่งก็ต้องไปกู
Family We Touch We Touch
พวกเรารักครอบครัว
ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัว
อ่ะบ้านฉันตลกไว้ก่อนปะ
บ้านฉันตลกไว้ก่อน
ผิดครับผม
เรื่องบางรักซอยเก้า
ทำไมถึงตอบว่าบางรักซอยเก้า
มันเป็นครอบครัวปะ
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
เรื่องไอ้เนี่ยมันชื่อเรื่องอะไรวะภาษาไทยอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามันเป็นครอบครัวแต่นุ้งนึกชื่อเรื่องมันไม่ออกจริงๆว่ะ
อะไรเราใบ อะไรเราใบ
ลัดดาแลนด์
อุ้ยใช่แน่เลย
เอาอีกแล้ว
ผิดครับผม
ซีรีส์พี่แม็กมันดังๆแบบดังมากอ่ะแต่ชื่อเรื่องชื่ออะไรวะ ตอบถูกแน่เลยอ่ะ
หนูไม่รู้แต่หนูเดาที่เป็นครอบครัวนึกถึงในหนังละครเก่าแล้วก็น้ำตากามเทพอ่ะ
ผิดครับ
มันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
เฮงเฮง
ไม่ได้ชื่อเรื่องอะไรวะ
ไม่ใช่ comedy ไม่ใช่หนังผี เกี่ยวข้องกับครอบครัว ครอบครัวใหญ่ด้วยเนาะใหญ่มากเรื่องนี้ครอบครัวใหญ่มากอันนี้ มีช่วงหนึ่งมันมีแฮชแท็กดังด้วยเรื่องนี้
ที่เป็นแก๊งนายใบนายเล่นน่ะ
ใช้ค่าใช่ปะ
เออนั่นแหละ
นึกออกแล้วเหรอ
ไม่ กงกรรม
กูชอบ
ผิดนะครับ
ไปที่แป้งจ้ะ
อ่ะอยากตอบนะตอบเลย
เลือดข้นคนจาง เพราะว่ามันดูเหมือนกับแบบความเชื่อใจในครอบครัวแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
หนูพอครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่นะอีครอบครัวใหญ่ ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ตอบนะ
ตอบไม่ตอบ
เลือดข้นคนจาง
ใครฆ่าประเสริฐ
ผิดนะครับ
แม็กกี้เฮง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 
เฮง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 
ผิดยัง
ขอคำแรกขอคำแรก
โอ้ยแล้วพี่ยังมาหันด้วยนะ
ฟังนะ
ใช่คำแรก
เลือด
เลือดข้นคนจาง
ถูกต้องนะครับ
ใช่เหรอ
เกลียดอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
อ่ะ challenge นี้เป็นไงบ้าง
สนุกนะ
ชอบนะชอบ
จริงๆตอนแรกก็คือรู้สึกว่ามันยากแต่พอแบบมันได้มันก็สนุกไง
มันจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะคือมันมีการแบบพลิกแพลงคำแต่ว่าก็ยังอยู่ในเนื้อเรื่องนั้น
ใช่ใช่หนูว่าสนุกเพราะว่ามันเป็นหนังไทยแบบส่วนใหญ่จะเป็น GDH ด้วยไงแล้วเราก็เคยดูอะไรอย่างเงี้ย
มันยากตรงที่แบบว่านึกชื่อเรื่องไม่ออกแล้วก็แบบเราไม่ได้ตีความแม่งคือก็เป็นพวกแปลตรงตัว
มันเป็นแบบเราต้องมาแปลชื่อไทยแล้วบางทีเราชื่อไทยบางเรื่องคือพี่มันดูมานานมากจนแบบลืม
อ่ะเท่าที่เล่นแล้วคิดว่าใครน่าจะแบบ เออทำได้ดี
หนูกับพี่แม็กอะ
เออ
หนูกับพี่แม็กอะ
คู่นี้น่าสนใจ
คู่นี้สูสีแน่นอน
แป้งกับบีก็ก็อีกอะพอไอ้แป้งเข้า Netflix บ่อยดู Netflix บ่อยมาก
เอาจริงๆป้านี่ว่าสองคู่นี้น่าจับตาทั้งคู่
เราคู่เราอะ
พี่แม็กกับพี่นุกเลยอะ
ไม่เพราะว่าพี่นุกไม่ได้เพราะว่าพี่นุกไม่ดูพวกหนังไทยซีรีส์ไทยอะไรเงี้ย
ไม่แน่หรอกนางดู GDH เยอะนะพี่นุกอะ
อีแป้ง
อีฟเออนี่ก็ว่าอีฟ
ดูจากคู่ที่มันจับด้วยอะไรเงี้ยอย่างรูเทอร์ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ไทยอะไรมากนะ
อีมันจะดูไทยๆเยอะใช่ไหม
อีมันดูหลายแนวแป้งก็ดูซีรีส์เยอะมากอะไรเงี้ย Netflix เข้าประจำ EB ก็เหมือนกัน
คิดว่าใครน่าจะตุ๊บ
ไม่อยากเกรงใครแต่อยากให้พี่แม็กตุ๊บอะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่บางทีแบบเป็นตัวร้ายจะสวมบทเหยื่อ
ใช่อย่างเงี้ยก็เจอบ่อยอยากดูฟุตดิบไหมคะ
เอาให้มันตึงให้มันตึง
ตึ๊ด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 
ใครแต่งงานหรอใครบวช
งานบุญ
บีบวชโอเค
อีถือหมอน
แต่แปลกป่ะอีแป้งบอกว่าหนูจะตุ๊บ
อย่ายอมให้น้องมันอยากเว้ย
อุ้ย
หนูเกรด4นะหนูเกรดนิยมนะ
อุ้ย
เก่งแล้ว
ไม่มีตำนานต่อยแทนภาษาไทยแล้ว
เฮ้ยทำไม
หนึ่งครั้งทำไมนะ
สองมือ